สวัสดีทุกคนมาพบกับช่อง Earth Channel วันนี้เราก็จะมา รีวิว แท่งไฟ black pink ปิงปิงใครเป็น ใครแบบติ่งวง black pink ก็ อย่าลืมคอมเมนต์กันนะ ตอนนี้น้องจินก็อยู่ด้วย ดีครับยัง ดีครับผม น้องน้องจินเพิ่งตื่นนะ แล้วน้องจินก็จะมารีวิวกับเราใช่ไหมครับ นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว แท่งไฟ black pink เดี๋ยวจะปิดนะ อุ้ย มีแสงไฟตรงโน้นนิดหน่อย Blackpink in your area ติงติงติง นี่ อันนี้แป๊บนึงนะอันนี้คือปิดนะคือปิดปุ๊บพอเปิดปุ๊บตรงนี้มันจะเป็นปุ่มเปิด ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิด ปิด มีแค่สอง step สาม step step แรกคือเปิดปุ๊บเป็นไฟปกติก็เขย่าได้ปกติเป็นไฟปกติปกตินะ ก็เป็น ตรงนี้ก็จะเขียน black pink ใช่ไหม ไม่ไม่โฟกัสว่ะ black pink นะเห็นไหม แล้วก็ตรงนี้ เปิดไฟเรื่อยๆอยู่อย่างนี้ ไม่เย็นเน่า เนี่ยตรงนี้เป็นอักษร black pink เนี่ย แล้วเราก็จะเปิดให้ดูพิว นี่นะ ก็จะอันนี้ก็จะเป็นปุ่มกดให้เรากดรอบที่สองกดรอบแรกปุ๊บก็จะเป็นไฟปกติกดรอบที่สองมันก็จะเป็นตามมันก็จะกระพริบตามที่เราพูดหรือเราร้องเพลงนะ Baby non time จิกิกาจาดามาดาจูเกมาเซกาเกโบเรนูริอาโอวะก็จะมาเชา สวยมากเลยนะ พี วี ดี มันสวยสำหรับเรานะทุกคน สวยไหม พี วี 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 จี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 ฟิว นี่ก็จะสวยมาก step ที่สามคือ ปิดจบ มีแค่สอง step เราก็จะมารีวิวถ่านกันเราจะไม่ปิดไฟแล้วนะ เราก็จะมารีวิวถ่านกัน ข้างล่างนี้ ทั้งของแท้ของปลอมของของแท้แล้วก็ของปลอมของเรา น่าน่าจะแท้นะเราเปิดมาปุ๊บปุ๊บหมุนข้างล่าง ตรงนี้เขาจะมีสาย black pink ให้คล้องมือแถมให้เผือกกันหลุดนะ และนี่ก็จะเป็นที่ฐานใส่ มันก็จะเป็นสอง เอ อะให้เราเห็นช่องไอ้ตรงนี้ไหม เล็กๆตรงนี้ให้เรากด แล้วไอ้นี่มันก็จะเด้งออกมาออกออกมาไงไงประมาณนี้รอบแรกปิดอยู่อย่างนี้ พอกดปุ๊บกดออกมาละ แล้วก็งัดเอ้ย งัดมันออกมาแล้ว อันที่สองมันก็จะมีอีกนะมันมีสองอันนะ มันมีแค่สองถ่านที่ต้องใส่มันเป็นถ่าน แผ่นซีโคอะไรเนี่ย เนี่ย อันเนี้ยไปซื้อกันได้นะ ใส่ใส่ด้าน A นะเอ้ยใส่ด้านบวกนะ ก็ A นั่นแหละ แล้วก็ใส่ไป ใช่ A เหรอ ลบไม่ใช่เหรอ เราใส่ผิดอะทุกคน เขาใส่ด้านลบกันใช่ปะ แล้วแบบก็ใส่ด้านลบนะ ก็ก็ใช่แหละด้านลบนะด้านลบเอ้ย ด้านบวกด้านบวกเราหันมาทางด้านหน้าตรงนี้นะด้านบวก เราใส่เข้าไปด้านลบเข้าไปด้านหลังแล้วก็ด้านบวกข้างนอก ด้านบวกไปทางนี้ ก็ใส่เข้าไปแล้วก็เอานิ้วหมุนใส่นะ แล้วก็ก็จะได้ แล้วนี่ก็จะเป็นแท่งไฟ black pink นะทุกคน ก็จะมีเสียงยายหน่อยนะนี่ก็จะเป็นแท่งไฟ black pink ปิดประตูก่อน Baby นอนจำที่กีกัสจะเดินมาได้เจอ อุ้ยน้องจินยังไม่ถ่ายกับพี่ earth เลย น้องจินยังไม่ถ่ายกับเรานะครับ น้องจินอุ้ยปวดขา เจ็บอ่ะ น้องจิน จิน นี่ เขาถือโบกละเขาโบกละโบกแล้ว น้องจิน โบกแล้ว จินอย่ากัดนะ เสียงน้องจินกัดอ่ะ พูดอะไรของเขาเนาะ นี่ก็จะเป็นของเล่นน้องทั้งนั้นเลยนะ จับ อ่ะมองกล้องหน่อย กล้องกล้องกล้อง น้องจินโบกใหญ่เลยทุกคน น้องจินไม่มองใครเลย น้องจินไม่มองใครใครเลย ทะลุบ้องตาไปเลยเฮ้ยเราเล่นเราเล่น แท่งไฟ black pink นะ นี่นี่คำว่า black pink เห็นไหมนั่นน่ะ นี่นะเจนพี่ขอหน่อย พี่ขอหน่อยครับขอหน่อย ขอหน่อย นี่นะน้องจินก็ชอบมากเลย น้องจินน้องจินจะเล่นน้องจินชอบมากเลยอะ ถือถือถือให้น้องจินเขาถือโอ้น้องจินบอกแล้วทุกคน เออบอกบอกบอก ไปหนึ่งนะ ปิดไฟ ปิดประตู ปิดไฟห้องน้ำ ปิดประตู จะมีแสงไฟชมพูล่องอยู่แถวนี้ โอ้โหสวยมาก ทำไมมันแดงแดงวะนะ แป๊บนึงนะทุกคนมันแดง
ช่วงน้องจิน หาน้องจินรีวิว นี่นะ ก็จะเป็นแท่งไฟ black pink ก็จะมีคำตรงนี้ นะ สองด้านเลย ก็จะเป็นแบบแท่งไฟแบบสวยๆอย่างนี้ ก็จะมีคำคำ black pink ตรงนี้เออนั่น นอนนอนอันนี้ไม่ใช่ปกตินะมันเป็นแบบขยับ Blackpink in your area in the back girl I ring the sun hat win the way ถ้าเราร้องผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะ เออ โควิดเมื่อไรจะหาย ใคร อยู่ จังหวัดที่แบบเป็นเขตสีแดงก็ระวังตัวกันด้วยเด้อ พี่น้อง นี่ เอโซเป็นมาชีดาร์เดเดมาชีดา ถ้ามีเสียงพัดลมรบกวนก็ต้องขอโทษ อีเชียวเดโซ อีเชียวเดโซเออเด เดเดเด ทุกคน ตก บอกได้อยู่บอกได้อยู่บอกได้อยู่ ตกเฉยเลย นี่เลยทางออกตกทางทุกคนนะ ที่มันไปฟ้าแบบนี้เพราะเราถ่ายใต้ตะข่าย มันเป็นช่องอย่างไงวะเนี่ย น้อง เออกันไกลตัดตัดยางไม่ใช่
อุ้ย ทุกคนแป๊บนึงนะ ช่วย มาแล้ว จีนโบกนะคะโบกโบกโบกครับโบกครับโบก แท่งไฟสวยมากอุ้ยน้องจีนหยิก วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอรีวิวแค่นี้กับน้องจีนนะถ้ารีวิวน้อยก็ไม่เป็นไรนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ใต้คลิปนี้ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใต้คลิปนี้และถ้าผู้ติดตามเราถึงสิบคนไม่ก็ห้าคนถ้าผู้ติดตามเราห้าคนครบเราจะ จัด รีวิวหรือว่า ปาร์ตี้อะไรแบบเฉลิมฉลองห้าคนนะโหถ้าถึงล้านคนเร็วๆนะเรานี่จะฉลอง เยอะแยะเลยอะอย่าลืมมาดูกันเยอะๆกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะบาย